สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม สวัสดีทุกคนที่ เข้ามารับชมนะครับ เกี่ยวกับช่องนกนะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่นะครับ ช่องผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เกี่ยวกับนกบ้านผมนะครับ แล้วก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็ <coughs> ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาดูมากๆนะครับ อีกครั้งนะครับ ก็สโลแกนของผมเหมือนเดิมนะครับ นกไม่ได้เก่งทุกตัวเสมอไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สั่งนกเข้ามานะครับ ส่วนเรื่องของการจัดส่งนะครับ ผมจะจัดส่ง รอขนส่งมาส่งรับที่เดียวพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ สี่จังหวัดนะครับ มีทั้ง ยะยะโสนะครับ แล้วก็ร้อยเอ็ด แล้วก็ ระยองชลบุรีนะครับ ที่ ต้องเราจะส่งนะครับ เพราะว่าผมติดต่อไปทาง คนส่งแล้วนะครับ เขาก็รอ ผมก็รอเขานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ นกถึงแน่นอนนะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับ นกถึงแน่นอนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการขนส่งนะครับ เพราะว่าสั่งปั๊บผมก็ไม่ได้ไปส่งเลยนะครับ เพราะว่าผมก็มีหน้าที่งานของผมเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ขายนกเป็นอาชีพนะครับ หรือว่าพร้อม standby ก็คือรอส่งอย่างเดียวเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับ อาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะโอกาสนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ในจุดนี้ด้วย <coughs> นะครับนะ ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำประวัติลูกนกนะครับ ให้ดู นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ คือพ่อ เจ เจ บวกนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำประวัตินะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เกี่ยวกับ วิธีการทำของผมครับนะก็ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับตอนนี้ก็ขยับขยายนกลงไปแล้วนะครับผมเอาไปที่สวนแล้วนะครับ ตอนนี้เอาลงหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เอาลงหมดแล้วครับ เนี่ยอยู่ในนี้ก็ อ่ายี่สิบคู่นะครับเฉพาะเอาลงตัวนี้นะครับยี่สิบคู่ นะครับ ตอนนี้ ก็ตรงนี้ก็จะคือเอาไว้ทำที่เอาไว้ของใหม่ของไว้นะครับ เกี่ยวกับ เอ่อของ ในบ้านนะครับ ก็เลยได้ถือว่ายกตรงนี้ออกไปทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ เอาลงไปแล้วยี่สิบคู่นะครับ เหลืออีกอยู่ประมาณ โอ้หลายคู่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็นกกำลังเข้าคู่กำลังไข่เยอะ พอสมควรนะครับ ก็ <coughs> ลูกนกก็พอมีนะครับ ก็ติดตามถามเรื่อยๆนะครับนะ แล้วก็เรื่องที่ผมไม่ได้แจ้งราคานะครับใน เอ่อ YouTube นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่ได้แจ้งราคานะครับอ่าถ้าแจ้งใน YouTube นะครับ มันจะปิดกั้นของผมนะครับ มันจะโดนบล็อกนะครับนะมันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่นะครับ ดังนั้นให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ที่ว่าผมจะคอมเมนต์แล้วก็ให้เบอร์โทรเข้าไปนะครับ นะผมว่าโทรเข้ามาง่ายกว่านะครับ โทรเข้ามาแป๊บเดียวนะครับ คุณก็ได้รู้เลยนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ หรือว่าคุณอยากรู้แบบไหนก็โทรมามันค่อนข้างจะง่ายกว่านะครับ ถ้าเรา ตอบกันไปตอบกันมานะครับมัน มันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าบางครั้งบางเวลาผมไม่ได้เข้าไปดู ตอบท่านตลอดนะครับบางครั้งผมจะดูตอนเย็นนะครับผมก็มาคอมเมนต์ไล่ตอบ ทุกท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู <coughs> นะครับ นะก็รู้สึกดีใจนะครับมีคนโทรมาหานะครับรู้สึกว่าเขาชื่นชอบผมนะครับนะชื่นชอบคารมผมนะครับอย่าเพิ่งหลงคารมผมนะครับนะอาจจะนกไม่เก่งนะครับแต่ขี้โม้นะครับก็เป็นไปได้นะครับนะก็มีส่วนครับก็นกไม่ได้เก่งทุกตัวเสมอไปนะครับส่งไปทุกตัวก็อยากให้เก่งทุกตัวนะครับแต่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเก่งทุกตัวนะครับถ้าจะเอาตัวเก่งก็คือเอาตัวที่คัดนะครับแต่ถ้าเราซื้อกรงรวมเราต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าผมเองก็อนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะขันหรือไม่ขันนะครับแต่ถ้าเอานกที่ขึ้นตรงแล้วอ่านั้นขันอ่าอย่างนั้นเรารู้แน่นอนนะครับนะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผม เลิกขี้โม้นะครับผมจะมาทำประวัติลูกนกก่อน นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับประวัติ เดี๋ยวผมจะจับลูกนกก่อน ตัวนี้ ทำแล้วผมจะเอาไปปล่อยกรงรวมเลย นะครับเพราะว่าไม่ปล่อยไม่ได้หรอกมันโตแล้วนะครับเพราะว่าผมจะให้ แม่มัน ไข่แล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาจับ อ่ะนะครับ ตัวนี้เป็นลูกโทนนะครับเป็นลูกโทนนะครับลูกโทนตัวนี้น่าจะเพศผู้ แต่ลูกโทนก็เพศผู้นะครับที่ เอ่อที่เคยทำมาก็เป็นเพศผู้นะครับหนึ่งตัว ครับเดี๋ยวผมจะมาทำประวัตินะครับตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นห่วงสีทอง number อุ้ย number ตก โอเคนะครับก็เก็บ number ไปแล้ว ครับเดี๋ยวผมจะมาทำประวัตินะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าผมทำประวัติไว้แล้วจริงๆไหมนะครับ นะบางคนก็ กลัวลังเลใจนะครับว่าไม่ใช่นกบ้านผมนะครับตัวนี้เป็นห่วงขาสีทองนะครับผม เหมือนเดิมผมจะใส่ฝั่งขวานะครับให้ฝั่งซ้ายไว้สำหรับ ใส่เชือกนะครับใส่ รังหนอน นะครับนี่ครับ ก็ถ้าอายุโตแล้วมันจะใส่ยากนะครับมันจะใส่ยากค่อนข้างจะใส่ยาก นะครับนะแต่เราต้อง ค่อยๆใส่นะครับมันจะดิ้นเป็นธรรมดา นะครับนกดิ้น นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ป้อนตั้งแต่เล็กๆนะครับเขาก็ดิ้นเป็นเรื่องปกตินะครับจริงๆแล้วต้องเราต้องใส่ตั้งแต่เล็กๆนะครับเล็กกว่านี้นะครับนะอันนี้ผมไม่ค่อนข้างจะมีเวลา น้อยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับถ้า มันจะแน่นนะครับอย่างนี้แน่นแน่น ครับเราก็ลูดเข้าไป นะครับ นะ เอามือนิ้วก้อยอ่ะเสียบเข้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดัก น่องขาเขานะครับแล้วก็เราลูดลง นะเพราะว่าเราทำคนเดียวนะครับเราทำคนเดียว นะบางตัวทำแล้วมันไม่เข้าก็มีนะครับ นี่เราก็ไม่กล้าจะงัดมันเยอะนะครับเพราะว่า มันก็เจ็บเหมือนกันนะครับนกนะสิ่งมีชีวิต ครับเราต้องค่อยๆขยับเข้าไป นะครับแต่ผมจะทำให้ดูนะครับอาจจะซับซ้อนหน่อย นะครับ นี่นะครับ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอันนี้เรารูดลงมาเลย กลัวเจ็บเหมือนกัน แต่ผมไม่เคยทำให้ขาหักนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้ามาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเห็นก้อยมันไหม นะครับ นี่มันจะเหลือก้อยแบบนี้นะครับเราก็สามารถรูดเข้าไปเลย นะครับโอเค นะครับ เห็นไหมครับขามันขึ้นสีม่วงเลย นะครับ อากาศร้อน นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยนะครับในกรงรวมนะครับกรงผม นะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็มาทำประวัติ ในโทรศัพท์ ทำรอนะครับ นะ ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีประวัติอยู่ในนี้แล้วก็ทำลงคอมพิวเตอร์ต่อไป นะครับ นี่ประวัตินกเขา นะครับเราก็โน้ตเข้าไปนะครับทีนี้เราก็ใส่ชื่อนะครับชื่อพ่อแม่มันนะครับอันนี้เป็น พี เจ บวกหนึ่งนะครับ อ้าว โทรศัพท์ดับ <laughs> โอ้ โทรศัพท์ดับกลางคันลำเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เป็น เจ เจ บวกหนึ่งนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับถ้ามันพลาดก็เราไปดูในวิดีโอได้นะครับเป็น เจ เจ นะครับบวกหนึ่งนะครับตัวนี้สายคารมดีมากนะครับมีคารมนะครับเหมือนพ่อมันเลยนะครับนะก็ มีแบบอย่างอยู่ที่ขึ้นกรงดูแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะโอเค ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยนะครับในกรงรวมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลย นะครับง่ายๆไปเลยนะครับ ครับผมก็จะมาเลือกพวกนี้ นะครับในในในข้อนี้นะครับเราจะชอบตัวไหน ตัวไหนที่อยู่เดียวนะครับเราก็สามารถเอาใส่ได้ นะครับอันนี้อยู่คู่ นะครับอันนี้อยู่ตัวเดียวอันนี้เป็นตัวเมีย ครับอันนี้เป็นตัวเมียแน่ๆ อ่าที่ผมมาปล่อยไว้คนเดียวนะครับก็เราก็ปล่อยเข้าไปเลย นี่ครับ แค่นี้ครับ อันนี้ตัว เจ เจ บวกนะครับ เจ เจ บวกนะครับ มันตื่นธรรมดานะครับ เพราะว่านกเราไม่เคย เราไม่ได้ป้อนเองนะครับ เราใช้มือปืนนะครับกรงรวมมันตื่นกว่านี้นะกรงรวมนะครับ เราต้องเข้าใจมันนะครับ แต่ว่าเราขึ้นกรงมันก็ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ขยับขยายโยกออกไปเยอะแล้วนะครับ มันจะค่อนข้างจะเงียบๆหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบผมก็คอมเมนต์มานะครับ มีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า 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 นะครับ หก เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ นะครับ บ่าวเจ นกเขาใหญ่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ